สวัสดีครับ ผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้นะครับ คลิปนี้ก็มี เอฟ ซี นะครับ ขอมานะครับ อยากให้ผมรีวิวปลาให้ดูหน่อยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็ ขอมาเหมือนกันนะครับ ว่า บอกวิธีนะครับ แต่งปลานะครับ ลูกท่องนะครับ หรือ ลูกทืบนะครับ ปลาท่องนะครับ ปลากัดป่านี่แหละ นะครับ วิธีแต่งออกกัดให้ดูให้ดูหน่อยนะครับ ก็ ถ้าพูดถึงการแต่งนะครับ ปลา ลูกท่องนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน ผมมีอยู่ตัวเดียวนะ อันนี้ก็เป็นปลากัดป่านะครับ ที่ ผมคัดเลือกเอาไว้นะครับ หลังจากที่ไปซ่อนมานะ ก็พาไปกัดเล่นแล้วก็พา ลองนะครับ ทดลองนะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ย พาไปปล่อยในบ่อหมดแล้วนะครับ ก็คัดเหลือไว้ตัวหนึ่งนะครับ ก็เอาไว้ผสมตัวนี้ นะครับ ก็วิธีแต่งเนี่ยนะครับ ที่ เอฟ ซี ขอมา ปลาเนี่ย นะครับปลากัดป่าที่ผมแต่งเลี้ยงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พอไปซ่อนมาได้เนี่ยนะครับ ผมก็จะ หมักไว้นะครับ หมักทิ้งเอาไว้เจ็ดวัน นะ ก็คือหมักน้ำเข้มๆเลย แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ ใครจะหมักใบตอง นะครับ ใครจะหมักหมักใบหูกวาง หมักสีเสียดก็แล้วแต่ นะครับ ก็หมักไว้เจ็ดวันนะครับ เลี้ยงเลี้ยงไม่เยอะนะ เลี้ยงแป๊บเดียวนะครับ ก็ดูความ สดความคึกของปลา นะครับ พอหมักหลังจากหมักไว้เจ็ดวันแล้วเนี่ยนะครับ หมักลืมไว้เจ็ดวันแล้วเนี่ย ก็เอาขึ้นมาเลี้ยงนะครับ เนี่ยเลี้ยงน้ำแบบธรรมดาแบบเนี้ย นะครับ น้ำไม่เข้ม นะครับ น้ำไม่เข้มประมาณนักสามสี่วันนะครับ เปิดเปิดพองนะครับ ประมาณสิบยี่สิบนาทีเปิดพองเล่นๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็พาไปกัดนะ วิธีแต่งปลากัดป่า นะครับ คือกัดกันแบบเล่นๆนะครับ ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะ ส่วนใครจะแต่งเหมือนปลากัด ปลาหม้อหรือปลาอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ถ้าเป็นที่ผมเลี้ยงอ่ะ ผมเลี้ยงแค่นี้ นะครับ ก็กัดกันไม่เยอะนะครับ อยู่ที่ว่า ตัวไหนดีไม่ดีอ่ะนะครับ เพราะว่าปลากัดป่าเนี่ย นะครับ มันเป็นปลาที่ชอบตกใจ นะครับ ปลามันชอบตกใจนะมันมันชอบ ถ้า แถวบ้านผมเรียกฉีดน้ำนะครับบางทีมันกัดกัดแล้วก็วิ่งอะไรประมาณนี้ มันกัดกันแป๊บเดียวนะครับปลากัดป่าแต่ก็เป็นบางตัวเหมือนกันนะ <coughs> บางตัวก็กัดนานนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ปลากัดป่าแท้ๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ย หายากแล้วนะครับแถวบ้านเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนลูกผสมนะครับที่เขาปล่อยในธรรมชาติแล้วมันผสมกันแล้วมันมีเชื้อเล็กน้อยเนี่ยอย่างเช่นเจ้าตัวนี้ นะครับก็มีเชื้ออยู่บ้างนะครับแต่มันก็ เป็นเชื้อบางๆนะเนี่ยมันออกเป็นปลาป่าแต่ตัวมันใหญ่นะครับ เดี๋ยวหาตัวคู่พองมาก่อน เดี๋ยวนี้เนี่ยปลากัดป่าก็จะไปประมาณนั้นนะครับก็คือแอบเชื้อไว้นะครับ แล้วเอามากัดกันจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกปลากัดป่าจริงๆอ่ะ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีเชื้อผสมอยู่เล็กน้อยนะครับสิบ สิบห้าอะไรประมาณนี้เป็นเชื้อบางๆที่ ไม่สามารถมองออกนะครับ ถ้าเป็นปลากัดป่าเนี่ยก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะครับผมไม่แต่งเลยนะส่วนใหญ่จะเน้นไปทางหมักมากกว่า นะครับ บางทีก็หมักนานนะครับหมักหมักเกินเจ็ดวัน นะครับ บางตัวก็หมักแป๊บเดียวนะครับไม่ถึงเจ็ดวันก็ห้าวันสี่วันนะครับแล้วก็ เอาขึ้นมาเลี้ยงแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดพองนะครับประมาณสี่วันแปดวันนะ นะแล้วก็กัดเลยนะครับ เพราะมันกัดแป๊บเดียวนะมันไม่ต้องใช้กำลังอะไรเยอะเนี่ย <coughs> วิธีแต่งก็ประมาณนี้นะครับที่ผมเลี้ยงปลากัดป่านะ แต่ถ้าปลากัดป่าจริงๆอ่ะ นะ น้อยแล้วผมว่านะครับเนี่ยอย่างเช่นเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ไปซ่อนมานะครับ จากในบ่อในธรรมชาตินี่แหละ นะครับ ในบ่อในธรรมชาติในคูยางนะครับแต่เนี้ยไปซ่อนมาจากในบ่อแต่ในบ่อเนี่ยเขาปล่อยลูกเชื้อไว้นะครับ ก็ปล่อยปลากัดหม้อไว้แล้วมันพานนะครับมันพานออกเป็นปลากัดไอ้นี้หมดนะครับ มันก็มีเชื้อเล็กน้อยนะครับไอ้นี้สามารถกัดกับลูกเชื้อ <coughs> ได้นะครับนี่ชุดนี้ที่ผมไปเอามาเนี่ย ในบ่อที่ผมไปซ่อนมาเนี่ย ปีนี้เนี่ยนะครับผมไม่ได้เลี้ยงนะน้องเขาเลี้ยงนะครับแล้วไป เอาไปแบกลูกเชื้อประมาณยี่สิบห้า นะครับยี่สิบห้าประมาณนั้นยี่สิบห้ายี่สิบเนี่ยสบายสบายเลยเนี่ยชุดเนี้ย ชุดที่ผมเลี้ยงอยู่ตอนนี้นะ แต่ตอนนี้ผมคัดเหลือตัวเดียวแล้ว ปีนี้น้องเขาเอาไปเลี้ยงกัดลูกเชื้อแบกนะครับยี่สิบยี่สิบห้าเนี่ย ชนะหลายตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปกัดแบบเชื้อห้าสิบเนี่ยเขาแบกไม่ไหวอะนะอันนั้นมันลงลงหม้อเกินไปนะครับลงปลากัดอันนี้เกินไป นะแต่ถ้าเชื้อบางๆเนี่ยพวกนี้สู้ได้นะ บ่อนี้ นะส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยผมก็เพิ่งไปเอามาเมื่อวานนะน้องเขาให้มา เดี๋ยวมาดู เขาให้มาผสม นะครับก็เห็นน้องเขาบอกว่าไปซื้อ จากที่ร้านมานะครับแล้วเขาที่ร้านเขาบอกว่าเป็นปลา ปลาแปดริ้วนะครับบ่อดินแปดริ้วนะผมก็ไม่เคยเห็นนะ เนี่ย <coughs> ว่าปลามันทรงมันอยู่ยังไงนะครับเป็นยังไง แต่ร้านเขาบอกมาแปดริ้วว่าแปดริ้วอะนะครับผมก็เลยขอน้องเขามาผสมนะครับเพื่อจะทำสาย เพิ่งเอามาเมื่อวานนะตัวเนี้ย มาดูเกล็ดกัน โอ้ย เอามันไม่มาทางนี้ ไอตัวนี้เพิ่งไปเอามานะตัวนี้ก็ไปซ่อนมานะครับแล้วก็เลือกคัดเหลือไว้แค่ตัวเดียว เพื่อทำพ่อพันธุ์นะครับ โอ้ ก็ผิวดูดีนะครับ ก็เลือกดูที่มันสวยๆนะครับเพื่อจะเอามาทำพ่อพันธุ์ อันนี้ที่ผมผสมเนี่ยมันก็เป็นการผสมครั้งแรกนะครับ ผสมแบบ ไม่รู้ต้นสายปลายทางหรือเชื้ออะไรเลยก็เอาตัวผู้นี่แหละนะไปลองนะ แล้วก็เอาคู่นะครับคู่ตัวเมียนะ คู่ตัวเมียเนี่ยมาผสมนะมาไขว้กันอะไรแบบนี้อะไรอะไรแบบนี้นะเอามาไขว้กันประมาณนั้น นะก็ยังผสมแบบ ครั้งแรกนะครับยัง ไม่รู้สูตรผสมนะครับที่จะทำให้ลูกปลาเยอะแล้วก็ ยังไม่รู้ว่าเชื้อมันจะออกมาแบบไหนนะครับก็แค่ เน้นไปทางสายก่อนนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปลาเนี่ยนะครับที่ผมเลี้ยงก็ มันก็จะมี อะไรนะที่เขาชอบก็จะมีกัดหางนะครับกัดหูกัด ลำตัวกัดท้องนะกัด ตานะครับกัดหน้าแต่ส่วนใหญ่ปลาที่ผมชอบเนี่ยก็เป็นปลาสไตล์ที่ ตบหน้านะเขาเรียกว่าตบหน้าผมเรียกตบหน้านะ คือมันจะกัดหน้ากัดตานะครับกัดบริเวณปากเหงือก ไปจนถึงท้องนะครับหางส่วนใหญ่มันไม่ค่อยกัดนะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเน้นไปทางสไตล์ กัดหน้ามากกว่านะครับ หรืออาจจะกัดแบบ กัดได้หมดอ่ะหันไปทางไหนมันก็กัดนะ แต่ตอนนี้สายที่ผมผสมเนี่ย นะครับก็จะกัดหน้าก็เน้นไปทางกัดหน้ามันจะมีกัดหน้ากับกัดหางนะครับตอนนี้ผสมอยู่สองสาย ก็ ยังยังไม่ยังยังไม่ได้ไขว้อะไรเยอะนะครับแต่ก็เอาตัวเมียของ อ่า คู่ที่ทดลองนะครับมาไขว้กัน อันนี้ก็เป็นปลาที่ ผม นะครับซื้อซื้อมาฟอร์ม นะครับ ซื้อมาฟอร์มเพื่อที่จะ เลี้ยงพาไปลองกัด นะครับ เอาไปลองกัดด้วยเอาไปเช็คด้วยนะครับว่าใจมันเป็นยังไงแล้วก็มันกัดสไตล์ไหนเพื่อที่จะเอามาผสม นะครับ ดู นะครับแพ้ชนะก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็ลอง เอาไปกัดดูดูก่อนนะครับว่ามัน กัดแนวไหนนะครับใจมันประมาณไหน ชุดนี้เนี่ยสองตัวนี้เนี่ยผมก็แต่งเสร็จแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนน้ำ นะครับเนี่ยเปลี่ยนน้ำใหม่ อันนี้แต่งเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือแค่เลี้ยงนะครับพักเอาไว้ประมาณ สามสี่ วันนะครับเดี๋ยวลองพาไปกัดดู นะ เดี๋ยวตอนนี้ก็น่าจะได้เวลา ที่ผมจะเอาตัวเมียลงไปพานแล้วนะครับ ก็ พานเนี่ยมันตัวเบาอะนะครับให้ปลามันไม่เครียดให้มันคึก จุดนี้เป็นรอยเล็ก ลองหัดเลี้ยงดูก็คือ ผมหัดเลี้ยงดูนะครับว่า ขั้นตอนการแต่งปลาเนี่ย มันต้องเริ่มจากจุดไหนอะไรประมาณไหนก่อนนะแต่การเริ่มเนี่ยพื้นฐานเนี่ยผมก็รู้แล้วนะหมักก่อนแล้วก็ นำมาเลี้ยงนะครับนำมาเลี้ยงออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ พักนะครับพักเสร็จแล้วค่อยออกไปกัด นะแต่ก็ยังจับทางไม่ได้อยู่ว่าต้องแต่งประมาณไหน นะครับ ไอชุดนี้เนี่ยผมแต่งอยู่ห้าวัน นะครับ ว่าหมักสองวัน นะปกติปลาเนี่ยมันต้องหมัก ประมาณเจ็ดวันนะอย่างน้อยเนี่ยห้าวันนะ อย่างน้อยเนี่ยห้าวันแต่นี้ผมหมักแค่สองวัน นะครับแล้วก็เอามาออกกำลังกายนะครับ ไล่น้ำนะครับหรือวนน้ำนะครับประมาณสามวันสี่วัน นะประมาณสามวันนี่แหละ นะครับแล้วก็ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งวิธีแต่งที่ผม ไปดูมานะครับ จะไปดูมาเขาเรียกว่า อ่าดีดแห้งนะครับแต่บ้านแต่ผมเนี่ยตั้งแต่บ้านผมผมเรียกว่าแทกเอือกอะนะปลามันแทกเอือกนะครับ แทกเหือก แต่ถ้าเป็น <coughs> ที่เขาเรียกกันนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะดีดแห้งเนี่ย ก็คือเราใช้น้ำน้อยนะครับให้ปลามันอยู่ในน้ำที่น้อยๆ นะครับให้มันหายใจนะ อันนี้ผมก็ลองแต่งตามเขานะครับก็ไม่เคยแต่งปลาเหมือนกัน นะ เขาเรียกว่าดีดแห้งแต่ผมเรียกว่าแทกเอือกนะครับปลามันขาดน้ำเหมือนปลามันขาดน้ำมันน้ำน้อยนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มอะไรนะพลังปอดหรือ เขาเรียกว่าท้ายน้ำนะปลาท้ายน้ำประมาณนั้น อันนี้ก็งมมาอยู่ก็เรียกว่างูงูปลาปลานะครับในการแต่งอันนี้ผมก็แค่ลองแต่งเฉยๆ นะเพื่อหาประสบการณ์ นะครับในการแต่งปลา สองตัวนี้ก็เป็น ชุดทดลองนะครับอันนี้ทดลองน้ำหมักด้วยนะครับแล้วก็ทดลองวิธีแต่งด้วย นะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวประมาณอีก สามสี่ วันนะนะครับเดี๋ยวผ่านตัวเมียแล้วประมาณ สามสี่ วันก็ ลองไปกัดดูนะครับ เทสระบบ เดี๋ยวก็ไปดูปลาที่ผมผสมนะครับ นี่ เริ่มพองแล้ว แต่ว่าปลากัดป่าชุดนี้ที่เอามาเนี่ยส่วนใหญ่ตัวจะไม่ดำนะ แต่เป็นปลาที่กัดแรงมากนะครับตบแรง นะครับแต่แต่ตัวนี้กัดหางชุดนี้ แต่นี้ผมก็ไม่รู้วิชาเหมือนกันไม่รู้อ่าเพลงกัดมันเหมือนกันว่าเป็นยังไง นะครับ ก็เอาไปผสมก่อน แต่นึกอยู่นะครับน้องเขาให้มาผสมผมก็ไม่รู้น้องเขาก็ไม่รู้นะครับว่ามันกัดยังไง นะ <coughs> เดี๋ยวไปดูชุดที่ผมผสมที่เพิ่งลงผสมเมื่อวานนะครับแล้วก็มีก่อนหน้านี้ นะที่เพิ่งไปได้มา ก็ไขว้กันไปไขว้กันมา นี่ อันนี้เป็นชุด ชุดเดียวกันกับสองตัวที่ผมจะแต่งออกไปกัดนะครับผมก็เอามา ผสมเลยเพราะว่าทีมงานเนี่ย กัดดูแล้วนะครับเห็นว่ากัดดีมีใจอยู่ ตอนนี้ก็เกิดลูกแล้วนะครับ เพิ่งเกิดเมื่อวาน ลูกมันยังว่ายน้ำไม่เป็น ชุดเดียวกับ ที่ผมแต่งจะออกกัดนะครับ ก็เอามาผสมเลย อันนี้ปลามันเจ็บปากนะครับทีมงานก็เลยให้มา นี่ตอนนี้กำลังเลี้ยงลูกอยู่ ผมได้หลายคอกแล้วตัวนี้ นี่ก็เป็นปลา คอกแรกนะครับในการผสมครั้งแรกอันนี้เป็นปลาแฟนซีนะ รอดประมาณ เจ็ดแปด ตัว เนี่ยเริ่มเห็นเป็นสีแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นตัวเมียนะครับตัวเมียก็มีตัวเมียพานแล้วก็แม่พันธุ์ นะครับ ตอนนี้นี่ลูกมันออกมาวิ่งแล้วดู เห็นไหม เต็มเลย ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ของน้องเขานะครับ ก็ชนะมาแบบ สบายๆอ่ะ สามสิบนาทีได้ เห็นว่ากัดท้องขาวหมดเลยนะครับโคนหาง ก็ชนะมาหนึ่งหัวก็เลยเอามาผสม ไขว้กับตัวเมีย เกิดลูกลูกมันออกมาวิ่งแล้วเดี๋ยวค่อยตักออก อันนี้เป็น ชุดนี้จะเป็นสีเขียวแดง นี้คอกที่ลงผสมเมื่อวาน อันนี้ยังไม่กัดวอร์ดเลยผมมาดูตอนเช้าเนี่ย ชุดนี้ก็เป็นชุดเดียวกับตัวข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็กัดผ่านมาแล้ว เนี่ยผ่านมาหนึ่งหัวแล้ว ตัวเมียไปไหนแล้ว น่าจะอยู่ใต้ใบใบไม้ นี่เรามาดูอีกตัวหนึ่ง อุ้ย กัดวอร์ดเยอะแล้วตัวนี้ นี่กำลังกำลังต้อนตัวเมียเลยดู ตัวนี้ก็เป็น ปลากัดของน้องเขานะครับขอมาแต่มันแพ้นะครับมันโดนกัดเนี่ยไอตัวนี้แหละกัด เนี่ยคู่กัดมัน นะครับกัดเหงือก กัดเหงือกที่เดิมไปประมาณสี่รอบวิ่งเลยนะครับแต่ตัวนี้ทนมาก เป็นปลาที่ โดนเปิดแผลแต่ก็ทนนะครับแต่น่าจะทนไม่ไหวอะนะครับ คือน้องเขาไปซื้อมาแล้วก็ ไม่ได้แต่งเลี้ยงนะครับน้ำเลี้ยงแบบเลี้ยงเหมือนปลากัดป่านะครับมันก็เลยไม่มีแรงเท่าไหร่ แต่สองตัวนี้มันผลัดกันตบหน้านะครับ อันนี้กัดหาง กัดหน้านะครับกัดหางกัดหน้ากัดหมดอันนี้ แต่ว่าแพ้นะครับโดนกัดตาบอดคนละข้าง อีกตัวหนึ่งบอดข้างหนึ่งตัวตัวนี้ก็บอดอีกข้างนึง นะครับ โดนเข้าไปเหงือกประมาณสี่รอบนะครับวิ่งเลยคู่กัดมัน นี่ผมที่ผมขอมาเนี่ย พอดีปลามันมีใจนะครับแล้วปลามันไม่ได้แต่ง มันวิ่งกับหมดน้ำนะครับแล้วก็โดนแผลซ้ำ นะแต่ปลามันสวย นี่จะออกไปเป็นทางสี เขียวนะครับ เขียวครามหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าสีอะไรก็สีเขียวนี่แหละนะ อันนี้ก็พามาไขว้กับแม่ตบหน้านะครับไอ้แม่ตัวเนี้ยนะน้องเขาขุนมาที่ผมให้ดูเนี่ย ไข่คอกคอกแรกไปแล้ว นะครับ น้องเขาขุนมาให้อันนี้เป็น คู่มันเนี่ยก็ตบหน้าเหมือนกันนะครับผมก็เลยเอามาไขว้กับเจ้าตัวนี้ ตบหน้าทั้งคู่ ก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าสีของมันเนี่ยสีตัวเมียกับกับเจ้าตัวเนี้ย คือมันสีเดียวกันนะครับ สวยมากสีมัน <coughs> ชอบสีมัน เดี๋ยวก็ค่อยมารอดูอีกทีนะนี่เพิ่งใส่เมื่อวาน นี่ลูกปลาผมรอดแล้ว น่าจะรอดอยู่แต่ก็ตกน้ำไปหลายตัว ว่าย ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ แต่ก็เห็นว่ายอยู่หลายตัวอยู่ มันยัง มันยังไม่แข็งแรงดีนะครับแล้วก็ในนี้ก็เนี่ย บ่อนี้ก็พ่อตัวนี้นะครับแต่คนละแม่กัน บ่อนู้นก็พ่อของตัวนู้นแต่คนละแม่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ปลาของผมตอนนี้ที่มีอยู่นะเนี่ยที่เหลือก็จะเป็นตัวเมีย ตัวเมียที่เอาไว้พานนะครับ แล้วก็ตัวเมียที่เอาไว้ผสมนะแม่พันธุ์ ส่วนวิธีการแต่งเนี่ยปลาเนี่ยผมก็บอกไม่ได้นะอันนี้ผมก็ ศึกษาดูมาจากเขาแล้วก็เอามา <coughs> แต่งดูนะครับเนี่ยยังบอกไม่ได้ว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองไปทดลองดูก่อนสองตัวนี้ นะ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝาก กดติดตามกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวต้องลองไปเทสก่อนจะมาบอกขั้นตอนการแต่งนะถ้ามันดูแล้ว กัดแล้วมีพลังดีอะนะ ดูแล้วฟอร์มดีอะนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาบอกวิธีแต่งอันนี้ นะ แต่ต้องทดลองหลายตัวก่อนนะครับ ทดลองไปหลายๆตัวถึงจะบอกได้ ส่วนปลากัดป่าเนี่ย <laughs> ไม่ผมไม่ได้แต่งเลยนะครับแค่ เน้นไปทางหมักนะครับ หมักแล้วก็เลี้ยง สามสี่ วันก็ออกกัดเลย โอเคครับ